สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้มาเจอกับมิสหน่อยสบีน่ากันอีกแล้วนะคะ แต่วันนี้ไม่ได้อยู่ในห้องไลฟ์สดนะคะ วันนี้มาทำคลิปวิดีโอกันนี่แหละค่ะ นี่คือไลฟ์สไตล์นะคะในแต่ละวันนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ใดก็แล้วแต่นะคะ สิ่งสิ่งหนึ่งที่รัชกาลที่เก้านะคะ พ่อหลวงของเราเคยพูดว่าเศรษฐกิจพอเพียงนั่นแหละค่ะ นี่คือหน่อยมาเก็บผักสวนครัวนะคะ เพื่อที่จะทำต้มยำวันนี้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะมาเก็บพริกกันนี่แหละค่ะ เนี่ยให้ดูง่ายๆว่าถึงแม้ว่าคุณจะออกไปทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ คุณจะสวมหัวโขนเป็นใครก็แล้วแต่นะคะ นี่คือชีวิตปกติธรรมดาธรรมดาอย่างเราที่ควรจะเป็นนี่แหละค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ใดนะคะ สิ่งนี้แหละค่ะ คือสิ่งที่สำคัญสำหรับเรานะคะ การใช้ชีวิตที่แบบธรรมดาธรรมดาแบบนี้นะคะ นี่แหละคือความสุขง่ายๆที่เราสามารถค้นหาได้นะคะ ที่คุณไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลเลยนะ เออไม่รู้ว่าเพื่อนๆได้ยินหรือเปล่านะ แต่คิดว่าน่าจะได้ยินกันนี่แหละ วันนี้เดี๋ยวหน่อยจะมาเก็บพริกนะคะ จะเอาไปทำต้มยำนี่แหละค่ะ นี่เดี๋ยวหน่อยก็เก็บบางส่วนแล้วเพราะจะทำนิดเดียวเพราะว่าไม่มีใครอยู่ก็กินแค่นี้แหละค่ะกับลูกสองคนนะคะ เนี่ยเก็บมาทำง่ายๆโหเมื่อกี้ไม่ได้ใช้มีดอะใช้มือดึงเลย เอาไปนิดๆหน่อยๆนะคะ เนี่ยดูสิถ้าบ้านใครมีพื้นที่นะคะ ปลูกผักสวนครัวไว้นะ รับรองว่าคุณได้กินแน่ เนี่ยไม่ต้องเสียเงินเลยนะ แล้วก็ไม่ต้องออกไปนอกบ้านด้วย เนี่ยดีมากเลยนะคะ ถึงแม้ว่าใครจะอยู่คอนโดมิเนียมนะคะ ก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ เพราะว่านะคะ มันมีเป็นการปลูกผักสวนครัวแบบลอยฟ้าแล้วนะคะ สามารถเข้าไปดูได้ในห้อง YouTube นะ แต่วันนี้หน่อยแค่มาให้ดูไลฟ์สไตล์นะคะ นี่คือถ้าหน่อยไม่ได้ทำอะไรอย่างอื่นนะ ก็ปกติแล้วหน่อยเป็นคนไม่ทำกับข้าวอยู่แล้วนะ แต่ว่าวันนี้แม่ไม่อยู่นะ ก็เลยต้องทำเอง แต่ถ้าอะไรพื้นๆเนี่ยทำได้นะคะ กินได้ด้วยกินได้ด้วย เอาไปนิดๆหน่อยๆไปทำนะคะ เป็นอาหารเย็นของวันนี้นะคะ ถ้าอย่างไรนะคะ อย่าลืมกันนะคะ ที่เราจะต้องใช้ชีวิตนะคะ แบบเศรษฐกิจพอเพียงนี่แหละค่ะ รับรองว่าคุณอยู่รอดแน่นอนนะคะ ถ้าไงแล้วเราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ